สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัท Ausiris ครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำครับหลังจากที่ช่วงเมื่อคืนนะครับราคาทองคำก็ได้ปรับตัวลงทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด เหรียญนะครับซึ่งตรงนี้ไม่หลุดนะครับก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาดันราคาทองคำกลับขึ้นมานะครับขยับขึ้นมาได้นะครับแต่ก็ขึ้นมาได้เพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับยังไม่สามารถที่จะกลับไปยืนเหนือโซนหรือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญได้นะครับซึ่งตรงนี้ทำให้มองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสย่อได้อยู่ครับ สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงณปัจจุบันนะครับปรับเปลี่ยนเพียงแค่สามครั้งนะครับโดยครั้งล่าสุดนะครับฝั่งขายนะครับอยู่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ ซื้ออยู่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับปรับเปลี่ยนประมาณห้าสิบนะครับ ราคาเรียลไทม์ของทาง Ausiris เองนะครับฝั่งลูกค้าขายอยู่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบสอง ซื้ออยู่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับปรับเปลี่ยนประมาณสิบเก้านะครับตัว spot เองนะครับยังยืนโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับในค่ำคืนนี้จะมีการประกาศช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับ พี พี ไอ ซึ่งตรงนี้ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดการณ์ว่าจะประกาศออกมาเท่ากับการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นได้ทั้งปัจจัยบวกและลบต่อราคาทองคำครับถัดมานะครับในเวลาเดียวกันช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับซึ่งตรงนี้ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน คนนะครับซึ่งตรงนี้คาดการณ์นะครับตัวเลขคาดการณ์เท่ากับการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ สองแสนสามหมื่นห้าพัน คนเช่นเดียวกันครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นได้ทั้งปัจจัยบวกและลบต่อราคาทองคำครับมาดูกันต่อครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์นะครับก่อนหน้าก็มีแข็งค่ากลับขึ้นไปนะครับทดสอบแนวต้านโซนเดิมนะครับหนึ่งร้อยแปดเหรียญจุดหกหนึ่งหกสองนะครับตรงโซนนี้ยังไม่ผ่านนะครับก็มีสลับ อ่อนค่ากลับลงมานะครับแต่โดยภาพรวมนะครับค่าเงินดอลลาร์ก็ยังถือว่ายังมีโอกาสที่จะแข็งค่าได้อยู่นะครับเพราะว่า จะเห็นได้ว่าตัวสำหรับค่าเงินดอลลาร์เองนะครับ ถ้าเราดูจากตัวกราฟเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเริ่มนะครับฟอร์มตัวเนี่ยครับช่วงนี้ครับฟอร์มตัวนะครับอยู่ในเทรนขาขึ้นจะเห็นได้ว่า low เนี่ยครับยกขึ้นนะครับ high ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็จะเห็นได้ว่าที่ผมตีในส่วนของตัวเส้น trend line นะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัว เส้น trend line นะครับ อาจจะเห็นได้ว่าเนี่ย low ยกขึ้น high ยกขึ้นถูกต้องไหมครับ แต่พอทีนี้เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ต้องดูว่าโซนนี้ครับจะสามารถเบรกได้ไหม เพราะชนรอบแรกไม่ผ่านก็ปรับลงนะครับ รอบนี้แท่งนี้ครับไม่ผ่านก็ลงเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องดูว่าจะสามารถผ่านได้ไหม แล้วบวกกับว่าถ้าเรามาดูในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ นะครับ และกับตัวกราฟจะเห็นได้ว่าเริ่มส่งสัญญาณในการกลับตัวนะครับ เพราะว่าตัวเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยปรับต่ำลงนะครับ ส่วนตัวกราฟเนี่ยปรับสูงขึ้นนะครับ บ่งบอกถึงการขัดแย้งนะครับ หรือเป็นลักษณะ divergence นะครับ ก็บ่งบอกว่าอาจจะมีแรงซื้อมามากนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีแรงขายในการทำกำไรออกมานะครับ บวกกับแนวต้านโซนนี้ครับ ถ้าหาก ค่าเงินดอลลาร์ยังไม่สามารถแข็งค่าไปมากกว่านี้ ก็มองว่าอาจจะมีสลับอ่อนค่ากลับลงมาก่อนนะครับ มาต่อที่ค่าเงินบาทครับสำหรับค่าเงินบาทตอนนี้อยู่ สามสิบหกจุดสี่สาม นะครับ ก็ยังคงถือว่าอยู่ในโซนที่อ่อนค่านะครับ จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ค่าเงินบาทนะครับ พยายามนะครับ ทดสอบแนวต้านบริเวณนะครับ สามสิบหกจุดสามเก้า นะครับ ขึ้นมารอบแรกนะครับ อ่อนค่ามา test สามสิบหกจุดสองแปด โซนแถวๆนี้นะครับ เกือบ สามสิบหกจุดสามเก้า นะครับ ตรงนี้ยังไม่ผ่านนะครับ ก็มีการปรับตัวแข็งค่ากลับลงมานะครับ รอบหลังนะครับ ก็พยายามดันเช่นเดียวกันครับ ก็ยังไม่ผ่านก็ปรับแข็งค่าอีกเช่นกันนะครับ แต่มารอบล่าสุดนะครับ สามารถที่จะเบรกหรือผ่านมาได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ค่าเงินบาทนะครับ ยังคงมีทิศทางที่จะสามารถอ่อนค่าขึ้นไปได้ต่อนะครับ แต่ก็ต้องดูครับว่าแนวถัดไปครับช่วง สามสิบหกจุดห้าศูนย์ ถึง ห้าสิบสอง ขึ้นไปเนี่ยว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับ เพราะจะเห็นได้ว่า ในลักษณะในการ ปรับตัวนะครับของค่าเงินบาทจะเห็นได้ว่าพยายามอ่อนค่าขึ้นไปไม่ผ่าน แล้วก็มีการสลับแข็งค่ากลับลงมานะครับ รอบหลังก็เช่นเดียวกันครับ พยายามอ่อนค่าขึ้นมาก็ยังไม่ผ่านก็มีการปรับแข็งค่ากลับลงมานะครับ แต่จะเห็นได้ว่าฟอร์มของเขาอะครับค่าเงินบาทก็เริ่มเริ่มนะครับ ยกในส่วนของตัว low ขึ้นนะครับ high ก็เริ่มปรับสูงขึ้นมานะครับ high ก็เริ่มปรับสูงขึ้นมานะครับ รอบล่าสุดก็ต้องดูแหละครับว่าจะสามารถผ่านโซนบริเวณ สามสิบหกจุดห้าสอง ขึ้นไปได้ไหม ถ้าผ่านได้ก็ยังคงมีโอกาสครับที่จะอ่อนค่ากลับขึ้นไปก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านจริงๆนะครับ ถ้าผ่านไม่ผ่านจริงก็อาจจะเล่นลักษณะที่ผ่านมาก็คือไม่ผ่านก็มีการสลับแข็งค่านะครับ ไม่ผ่านก็มีการสลับแข็งค่านะครับ แล้วค่อยอ่อนค่าขึ้นไปนะครับ รอบนี้ก็ต้องดูครับผ่านไหมไม่ผ่านก็อาจจะมีสลับแข็งค่านะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าค่าเงินบาทยังมีโอกาสมีทิศทางนะครับ ที่ยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าได้ต่อครับ ทีนี้มาต่อกันที่สปอตราคาทองคำนะครับ ณ ปัจจุบันก็เริ่มปรับตัวย่อลงมานะครับ ตอนนี้อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ก็ลงมาทดสอบแนวรับระหว่างวันนะครับ รับแรกที่มองไว้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าตัวสปอตราคาทองคำนะครับ ในช่วงเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ปรับตัวลงมานะครับ โซนนี้ครับ แท่งนี้ครับ ลงมานะครับ ปรับตัวลงมา low นะครับ แถวแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด เหรียญนะครับ โซนนี้ครับ ไม่หลุดนะครับ มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่า ตัวแท่งเทียนนะครับเป็นสีแดงก็จริงแต่ทิ้งไส้ไว้ยาวเลยนะครับก็บ่งบอกว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็ มีแท่งเขียวตัวนี้ครับกลับขึ้นมาปิดนะครับตัวนี้ครับ ปรับกลับขึ้นมาปิดนะครับแต่ทีเนี้ยกลับขึ้นมาได้นะครับขึ้นไป high สุดก็แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับโซน high เดิมเลยยังไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปปิดนะครับ high โซนบริเวณนี้ครับช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับยังไม่ได้นะครับตรงนี้เมื่อยังไม่สามารถที่จะปิดเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับตรงนี้ก็ทำให้มองว่าทิศทางราคาทองคำนะครับก็ยังถือว่ายังมีโอกาสที่จะปรับย่อลงได้ต่อนะครับซึ่งตรงนี้นะครับแต่เมื่อย่อมาแล้วก็ต้องดูครับว่าแนวรับโซนด้านล่างจะสามารถยังรับได้อยู่หรือเปล่านะครับดังนั้นสำหรับท่านผู้ฟังนะครับที่เล่นรอบนะครับก็ต้องบอกว่า รับความเสี่ยงได้นะครับ รับความเสี่ยงได้ตรงนี้มองว่าถ้าลงมานะครับซื้อเล่นสั้นนะครับมองว่าลงมาไม่หลุดแนวรับหลักแล้วเด้งกลับตรงนี้ก็ยังคงแนะนำให้ทยอยขายก่อนครับโดยมีแนวรับแรกนะครับช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญนะครับซึ่งตอนนี้กราฟก็ถือว่าลงมาทดสอบแล้วนะครับก็ราคาก็อยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็ถัดมาครับ มอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญนะครับราคาไทยอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับก็จะเป็นในจุดในการเข้าซื้อนะครับสองแนวรับนะครับหรือเป็นจุดในการเฉลี่ยนะครับแต่ถ้าใครสามารถอาจจะเฉลี่ยได้นะครับตรงนี้แนะนำรอครับว่าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญไหมถ้าหลุด แนวรับถัดไปนะครับเต็มที่มอง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับราคาไทยอยู่ประมาณสัก สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ นะครับตรงนี้เป็นจุดในการซื้อเฉลี่ยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า สำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบนะครับแล้วก็รับความเสี่ยงได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ถนัดแล้วก็ต้องบอกว่า ถนัดในส่วนของฝั่งซื้อก่อนนะครับตรงนี้ก็แนะนำครับสองแนวรับช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญแต่ถ้าหลุดต่ำกว่าโซนนี้พิจารณาในการตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับแต่ถ้าใครยังไม่อยากรับความเสี่ยงนะครับรอดูก่อนว่าลงมาแล้วนะครับปรับตัวลงมาแล้วหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญไหมถ้าหลุดมีโอกาสครับที่อาจจะลงไปเทสแนวรับด้านล่างได้ต่อครับตรงนี้ค่อยพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าหาจุดซื้ออีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ตาม นะครับตามตัวเทรนหลักนะครับ อ่าถ้าตามตัวเทรนหลักนะครับอย่างที่เคยแจ้งไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ครับก็จะเห็นได้ว่าตัว spot จริงๆอะครับ เทรนหลักก็ยังถือว่ายังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ เพราะว่าจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยก็ ยังคงปรับตัวนะครับอยู่ในกรอบ downtrend นะครับหรือ กรอบเส้นแนวโน้มขาลงนะครับก็ยังคงปรับตัวนะครับโดยที่จะเห็นได้ว่า high เนี่ยปรับตัวต่ำลงนะครับ low ก็ยังคงปรับตัวต่ำลงอยู่นะครับแล้วก็มี low ใหม่เนี่ยครับโซนเนี้ยครับก็ยังถือว่ายังปรับตัวต่ำลงอยู่นะครับดังนั้นสำหรับคนที่ เล่นรอบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเล่นในลักษณะว่าตามเทรนนะครับ ตามเทรนนะครับ แล้วก็รับความเสี่ยงกับตัวในส่วนของค่าเงินบาทได้นะครับ ถ้าราคาวันนี้นะครับเด้งกลับขึ้นมาหรือ rebound ขึ้นมานะครับ อย่างน้อยโซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับแนะนำให้ขายก่อนนะครับ แล้วเมื่อย่อลงกลับค่อยมาซื้อกลับทำกำไรนะครับ แต่ถ้าเบรกมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญขึ้นไปนะครับโซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญตรงนี้พิจารณาในการ ตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ฟังที่ซื้อไปแล้วก็ดีนะครับ หรือหรือถ้าลงมาแล้วซื้อแล้วถ้าหากเด้งกลับนะครับ ก็ยังคงแนะนำครับให้ทยอยขายทำกำไรก่อนครับ โดยแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เหรียญนะครับ ราคาไทยอยู่ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ ราคาไทยอยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ ตรงนี้แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรก่อนนะครับ ถ้าเด้งขึ้นมานะครับเพราะมองว่าโซนนี้ถ้ายังไม่ผ่านนะครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับย่อกลับลงมาก่อนนะครับ รวมไปถึงท่านผู้ฟังที่มือเปล่าแล้วก็สามารถรับความเสี่ยงกับค่าเงินบาทได้นะครับ เล่นฝั่งขายก่อน ก็แนะนำครับขายก่อนช่วงบริเวณ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบ ถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ จุดตัดขาดทุนก็อยู่ช่วงสักบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เหรียญนะครับ ส่วนใครที่รอขายทำกำไรนะครับ อาจจะผมมองว่ายังไงก็คงแนะนำให้ทยอยขายไปก่อนครับ ยกเว้นว่าเบรก เดิมมาในแนว high เดิมเลยนะครับ โซนนี้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญเนี่ยครับ ถ้าสามารถเบรกได้โอเคไปขายเพิ่มครับ พิจารณาขายเพิ่มแถวช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เหรียญครับ ราคาไทยอยู่ สามหมื่นหนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตรงนี้เป็นจุดในการขายแนวต้านที่สามนะครับ แต่แนวต้านหลักๆก็ มองโซนนี้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญก่อนครับ อ่าแล้วก็ส่วนสำหรับท่านผู้ฟังที่ เล่น ระยะกลางถึงยาวนะครับ ผมมองว่าตรงโซนแถวนี้ก็อาจจะมีเก็บกันบ้างแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยด้วยความด้วยภาพมันก็ยังมีโอกาสย่อลงได้อยู่ครับ ดังนั้นหลักๆเลยนะครับ ผมมองว่า ทั้งเล่นระยะกลางถึงยาวรวมไปถึงเล่นรอบด้วยนะครับ ก็อาจจะต้องดูกรอบโซนบริเวณนี้ครับ ว่าลงมาแล้วจะหลุดไหมเพราะว่า เพราะว่าโซนนี้ครับจะเห็นได้ว่า กราฟในอดีตนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาเคยลงมาทดสอบครับ ลงมาและไม่หลุดดิดกลับถูกไหมครับ ลงมาไม่หลุดดิดกลับเนี่ย รอบนี้ก็ต้องดูครับว่าจะหลุดต่ำกว่าโซน นะครับ ว่าดูว่าจะหลุดต่ำกว่าโซนเนี้ยครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญลงไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าหลุดตรงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะลงได้ต่อนะครับ ดังนั้น คนที่เล่นระยะกลางถึงยาวนะครับ ก็รอเก็บครับว่าถ้า อ่าถ้าระหว่าง วันนะครับหรือ กรอบเนี้ยครับถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า หรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญลงไปตรงนั้นค่อยไปพิจารณาในการเก็บเพิ่มนะครับแถวโซนต่ำกว่าโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญลงไปถ้าหลุดนะครับตรงนั้นค่อยไปพิจารณาในการเก็บเพิ่มของท่านผู้ท่านผู้ฟังที่เล่นรอบระยะกลางถึงยาวนะครับรอเก็บเพิ่มอีกครั้งหนึ่งครับแต่ถ้าเล่นสั้นนะครับก็เล่นในตามกรอบนี้ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า อ่าครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญก่อนครับส่วนถ้าจะซื้อเสี่ยงซื้อเฉลี่ยนะครับก็แถวโซน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ถือเล่นสามารถเล่นได้ถึงมากกว่าสองไม้นะครับแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม เหรียญตรงนี้พิจารณาในการตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับ อ่าดังนั้นสำหรับวันนี้นะครับก็สรุปครับสำหรับทิศทางราคาทองคำก็ยังคงมองว่าอ่ายังไม่สามารถที่จะปิดเหนือนะครับโซนไฮเนี้ยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เหรียญได้นะครับดังนั้นก็มองว่าราคาทองคำก็ยังคงมีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ต่อนะครับหรือย่อลงมาก่อนนะครับ นะครับก็ตรงนี้นะครับก่อนจบกันไปสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ต้องการเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งกับทาง Ausiris นะครับสามารถติดต่อลิงก์ที่อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ